สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครัวพื้นบ้านสไตล์นายรงค์ครับวันนี้จะ ทำแกงหน่อไม้ไร่นะครับซึ่งเป็นหน่อพื้นบ้านหน่อป่าอีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นต้นเล็กๆนะครับ ครับไปดู หน่อกันเลยครับว่าเป็นยังไงครับ ครับอันนี้ก็คือ หน่อไม้ไร่นะครับเป็นหน่อ เป็น ไผ่ชนิดหนึ่งครับเป็นต้นเล็กๆนะครับอยู่ตามป่าตามเขานะครับเยอะแยะไปหมดตามหัวไร่ไปนานครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับอันนี้คือหน่อไม้ไร่นะครับ จะมีขนนิดนึงนะครับนิดนึงครับ จะมาแกงใส่ นี่คือมะนาวอำแอมนะครับแล้วก็จะมีผักขี้แย่นะครับ ผักขี้แย่หน้าตาจะคล้ายๆกับผักชีนะครับแต่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผักขี้แย่นี่จะมีกลิ่นอีกแบบหนึ่งนะครับ กลิ่นผักชีก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งฮะผักขี้แย่ครับเป็นผักพื้นเมืองทางภาคเหนือนะครับ เรามาแกะกันนะครับ ลักษณะหน่อไร่นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีขนด้านข้างครับ มันจะมี ไม้อีกชนิดหนึ่งครับคือเป็นไม้บงนะครับหน่อบงก็ หน้าตาคล้ายๆนี้นะครับแต่ว่าจะไม่มีขน ไม่มีขนกายตรงนี้นะครับ จะเป็นเรียบๆนะครับ ครับอันนี้คือไม้ไร่ครับผม ทีนี้ถ้าได้หน่อล้างเรียบร้อยนะครับ ตัดเอาตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ตัดเอาแต่ส่วนอ่อนๆนะครับ ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้เราไม่เอานะครับเอาทิ้งครับ อ่อนๆอย่างนี้นะครับ ตรงนี้มันดำนะครับ เราตัดทิ้งครับ ตัดแต่ส่วนอ่อนๆครับ ตอนนี้ทิ้งครับ ครับทีนี้เราก็หาพลาสติกนะครับ ถุงพลาสติกใหม่นะครับ แล้วก็เอาใส่หน่อยนะครับ แล้วเราก็เอาสากนะครับค่อยๆทุบนะครับ เพื่อ ไม่ให้มันกระเด็นนะก็เลยต้องใส่ถุงนะครับ เราก็จะได้หน่อที่โดนทุบแหลกนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่หม้อ ใส่ในหม้อที่ต้มน้ำเดือดนะครับ ใส่เลยนะครับ หน่อยนะครับเอามาผ่าครึ่งครับ มาชิมดูนะครับบางครั้งมันจะขมนะครับ หน่อที่ได้ต้มก่อนเลยครับ นี่เราก็ตำ กระเทียมนะครับใส่ไปครับ แล้วก็กะปิตำลงไปครับ เป็นท่อนๆอย่างนี้แล้วครับ พริกเพิ่มนะครับ เสียบเหล็กครับ พริกแล้วแต่ความชอบนะครับ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะครับ ย่างไฟกันนะครับ พอแล้วนะครับ ตรงน้ำเพิ่มอีกหน่อยครับ ทีนี้เราก็ เอากระเทียมกับกะปินะฮะที่ตำไว้ใส่ลงไปครับ น้อยนะครับน้อยอมแอมใส่ลงไปเลยครับ อันนี้ เป็นพริกนะครับ สีแล้วเราก็ต้องมาทำอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นสูตรแบบดั้งเดิมแท้ๆเลยนะครับ ที่คุณพ่อคุณแม่ทำให้ ทานฮะทำให้กินนะครับ จะตำก็ได้นะครับท่านผู้ชม ถ้าคิดว่าอยากจะลองเอาตำเลยก็ได้ แต่ผม จะเสนอแบบสูตรแบบดั้งเดิมจริงๆนะครับ ดั้งเดิมของ คุณพ่อคุณแม่คนแก่คนเฒ่า ที่บอกต่อกันมานะครับ ก็ทำให้เป็นดูเป็นอย่างๆแค่นั้นเองนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะตำก็ตำได้นะครับ ตำรวมกับกะปิกับกระเทียมนะครับ ที่เราแกงอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ที่ผมทำช่องอย่างนี้ครับ ก็เพื่อจะ เก็บอนุรักษ์สูตรปรุงอาหาร ของพื้นบ้านนะครับซึ่งนับวัน เวลาผ่านไปนานๆนะครับ มันก็จะหายไปนะครับ แบบนี้ครับ ไม่มีใครรู้จักนะครับ แกงแบบนี้นะครับ ก็ทำไว้นะครับ เพื่อให้ เป็น สูตรปรุงอาหาร ในวันข้างหน้านะครับตอนที่เราไม่อยู่แล้วนะครับ ไม่มีใครไปบอกสูตรแล้วนะครับ ก็เลยทำแบบนี้นะครับ ใส่ซุปก้อนหนึ่งก้อนนะครับ ปิดฝาไว้ก่อน สำหรับผักเคี่ยนะครับแล้วก็หั่นไว้ก่อนนะครับ สำหรับผักขี้แย่นะครับ ก็เป็นสูตรที่จะต้องใส่ในแกงหน่อไม้ไร่นะครับซึ่งขาดไม่ได้นะครับถ้าขาดผักขี้แย่นี้นะครับ มันก็ ไม่ครบสูตรนะมันกินก็ไม่อร่อยนะครับจะต้องมีผักขี้แย่เนี่ยผักนี้ด้วยนะครับ ผักนี้เป็นผักพื้นเมืองนะครับ ครับส่วนมากจะอยู่ในภาคเหนือนะครับผักขี้แย่กลิ่นมัน จะฉุนกว่า ผักชีนะครับผม กำลังดีเลยนะครับ ทีนี้ผมจะใส่ ปลาร้านะครับปลาร้าสับครับ ค่อยๆเติมนะครับ รู้สึกน้ำแห้งนะครับ หน่อก็เยอะเหมือนกันนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องชิมดูก่อนว่าปลาร้า พอดีไหมนะครับ โอเคแล้วครับได้กลิ่นปลาร้า มาถ้าใส่ปลาร้าพวกนี้เกลือแทบจะไม่ได้ใส่นะครับ เพราะมันเค็มอยู่แล้วนะครับ ปิดฝาอีกทีนะครับ มาดูอีกทีครับ จะสุกแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องใส่น้ำปูนะครับ ไม่เป็นน้ำปูนะครับ แกงหน่อไม้ ถ้าขาดน้ำปูก็ไม่ได้เป็นแกงหน่อไม้นะฮะไม่อร่อยครับ มันไม่ได้สูตรตามที่ ตำรับ คนเฒ่าคนแก่เขาสอนมานะครับ เต็มที่เลยนะครับ ได้ที่แล้วนะครับ อันนี้ ผักขี้แย่เราใส่ลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ยกลงเลยครับ สุกแล้ว เรียบร้อยนะครับ แกงหน่อไม้ไร่นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับผม ตักใส่ถ้วยเลยนะครับ ครับ ทีนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับ แกงหน่อไม้ไร่นะแกงหน่อไร่นะครับ เป็นสูตรพื้นบ้านอาหารพื้นบ้านเหนือเมืองเมืองนี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับยังไงก็ขอกำลังแรงใจในการกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แต่กดติดตามก็จะได้เจอคลิปใหม่ๆที่ผมอัพลงไปนะครับ สูตรวิธีทำอาหารพื้นบ้านต่างๆนะครับ ก็ ครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่กดติดตามนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ ครับอันนี้ก็คือต้นผักหูหญ้านะครับ กินกับแกงหน่อไม้ ทุกเมนูนะครับอร่อยมากครับ ได้แค่นี้นะครับ